สวัสดีผมกลับมาแล้วกับ Steal Brainrot กูเพิ่งเล่นนี่หว่าเพิ่งเล่นบ้านพ่อดิกูมียูทูบสองตัวนี้แหละ เรามาฆ่าเมื่อก่อนผมยังเอามาฆ่าตรงนี้ครับ แต่ว่าเผลอผมเผลอเอาไปผมก็ให้รหัสงอมันเอาไปให้ผมจะ rebirth ตรงนี้ครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาแฉกับไอ้พวกเด็กส้นตีนขโมยผักคนอื่นไปทั่ว เพราะว่าครับใครมีเซิร์ฟวีนะครับ แอดผมเลยผมต้องการเซิร์ฟมากๆเพราะว่า เด็กเด็กกวนตีนโคตรเยอะเมื่อกี้เจอเด็กไม่รู้ดูหิวดูโคโกฟานโต้ไอ้กากสินแมนกูแล้วก็ดาวเสาร์บิวดาวเสาร์หัววัวกู ก็เดี๋ยวมาให้เซิร์ฟ ไม่ดิลองให้รหัสลองจอย ลองเล่นไปก่อน มาโจรกันเนี่ยเราวาค่ากูไปยืมรหัสลองละ ปัญหาก็คือช่างเราเข้ามันจะเป็นอะไรไหม มันก็ต้องมีอาวุธลองสำรองคือไปซื้อไอ้ สปริงเกอร์ไม่สปริงเกอร์กูเบลโกเนี่ย ซื้อ คอย ซื้อนี่ก่อนเดี๋ยวไปซื้อกับดักด้วยโจรเยอะโจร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  steal brainrot ของแท้ มึงซื้อมึงเต็มอยู่เลยโอเคมาแล้ว ก็บ้านก่อนโจรเยอะ นี่14 วิ ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวดูบ้านก่อน บ้านอยู่นู่นโอเคโอเคโอเค อีก20 วิโอ้โห โอ้โห เนี่ยทัวร์งงที่ผมเกลียดที่สุดในโลก ไปดูบ้านก่อนไปดูบ้านบ้านจะเปิดยัง อันนี้ปิดปิดปิด บ้านหนึ่งมันหิวกูแล้วโอเคเหลือ4 วิ 4 วิ เตรียมบุ้งพุ่งแล้ว เว้งปิดบ้านไอสัตว์โจรหืมขนำเลยอะ เนี่ยครับไอแซมมี่น่ะไอแซมมี่กวนตีนมึงเนี่ยมึงรีเซ็ตเลยวายไอเหี้ยไอกาก ไปที่ท้องสินะกูเกลียดมัน เนี่ยมันก็มีเนี่ยไอ้สตรอเบอรี่เอเลเฟนสีเพชรเนี่ยสี ฟ้าเนี่ยมันก็มีเนี่ยวางเงินตั้ง200 ล้านต่อวิไม่เอาสัก กูเพ้อเลยไปเนี่ย ไปแล้วฐานเหลือ31 วิฐานอยู่ ไปที่ฐานเพชรซีแล้วปล้นบ้านมาไม่ได้ปล้นกูจะ rebirth กี่วิ10 วิทันอยู่ กูจะไปปกป้องบ้านมันด้วย แล้วก็ไปปกป้องบ้านกูอีกโจรเยอะ Let's go ไอ้หนุ่ม มาเต็มเลยอะมาเต็มเลยชิบหายชิบหายชิบหาย ไอ้เหี้ยออกไป กังสินแมนมากังสินแมนมากังสินแมน เอามา กังสินแมน เอ้า นี่มันหาไงวะกูจะมากู rebirth กูไม่ rebirth เป็นที่ยังไงอุ้ยโอ้โห ใครมีเซิร์ฟไหมครับแอดผมเลย พอผมต้องการเซิร์ฟมากในการจะ rebirth หนึ่งทีน่ะดูสภาพดิมี Robux ไม่มี Robux การ rebirth จะเป็นเรื่องที่ยากมาก ดูสภาพ map rebirth กูจะแยกไอ้สองตัวเนี้ยไปที่อีกฐานหนึ่ง ลืมเลยลืมเลยฐานมึงเอามาฆ่าต้องไปล็อกกันวิ่งนี้สิเป็นตัว ไปไปไปฐานแตกฐานแตกแล้วงาวาค่ากูเสีย มันไปแล้ว มันไปแล้วเว้ยงาวาค่ากูโดนปล้นแล้ว ดูมันแค้นกันมันแค้นไอสัตว์ไอหมา ไอส้นตีนกูยอมเลย บ้านอยู่ไหน งาวาค่าบ้านมันอยู่ไหนทำไมกูงาวาค่ากูหายเนี่ย กูโดนปล้นบ้านเว้ย ไปล็อกบ้านก่อน เอ้ยโจรโจรโจร แม่งน้อยพวกนี้รำคาญจังวะไอสัตว์ไอหมา rebirth นี่มีความสุขเลยนะโอ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้ส้นตีน ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ ไอ้หมา ไอ้เหี้ย ไอ้ซีควายไอ้สัตว์ ไอ้ควาย จะร้อง เฮ้ย งาบาค่าอยู่ไหนวะ กูเสียงงาบาค่าไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ยเอาเด็กคนเดียว กูบอกนะมึงขายที่มึงแล้วว่าโอ้ยพวกนี้เนาะแม่งส้นตีนกวนงอกเด็กคนอื่นไปทั่วงาบาค่าหาย งาบาค่ากูหาย มันหายไปไหนวะ กูไม่ได้มันไม่มีคนปล้นบ้านกูนี่หว่า มันอยู่ตรงนี้อยู่เลยหรือว่ามันไปแล้ว โอ้ ชีวิต ใครมีเซิร์ฟขอหน่อยกู โอ้โหจะร้องไห้แล้วเนี่ย กูได้อินเกมแล้วโจรมันโคตรเยอะน่ารำคาญอะดูไอ้เนี่ยไอ้บักแซมเนี่ยไอ้บักแซมไอ้เด็กโอ้ โอ้ การ rebirth กูต้องเสียไอ้นี่สงสารจริงไหม กูทำยังไงดีว่างาบาค่ากูก็ไปแล้วเนี่ย มันผมมันเหมือนมันถ่ายคลิปเลยขายทิ้งเลยให้ถึงมันทั้งแรงฐานอะกูจะได้ไปตามล่ามัน บ้านใครน่าสนใจกูปล้นหมดเลยกูไม่สนเรื่องอะไรนะแซมมี่ใช่ไหมบ้านมันอะ โจรเยอะไอ้พวกเนี้ยในบ้านเพชรซีบ้านแห่งความชิบเป้ง มันไม่ได้ขายกระบะค่าด้วยนะ กระบะค่าหาย ไอ้แซมมี่มันหาอะไรบ้างไหม กูทัวร์งงเลย ใครมีเซิร์ฟผมส่งชื่อไปไอ้สองรหัสเลยรหัสพีซีรหัสนี้ ของกระบักก็ได้ มีตัง donate พี่ยูให้พี่ยูเอาเงินมาให้ผม เอาเงินมาให้ผมหรือว่าให้เซิร์ฟผมมันเป็นไม่ได้เพราะผมไม่มีเงินในบัญชีเมื่อไหร่ที่กูไม่รู้รหัสด้วยซ้ำ ว่ากูควรไปซื้อเกม ชีวิตโอ้ย โอ้ย มันเอาแล้วมันเอาแล้วไอ้เด็กเวรเนี่ยกูจะมาปกป้องบ้านกันวันนี้ เฮ้ยยินหยางมากว่ะเฮ้ยยินหยางว่ะ spinner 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 ขอดีๆขอดีๆขอ secret ด้วยยังดี รถถังมาหาพ่อ อ่าฮะ โอ้ย ระวังข้ากูไปไหนวะอย่าบอกนะมันมีคนขโมยมันก็เอาแบบนี้เลย โอ้โหยวันวันยังไงวะนี่ไงวะข้ากูจะ rebirth ให้มีความสุขวะเนี่ย กู ติดใบประกาศ ติดใบประกาศหาคนมีเซิร์ฟเวอร์ดีไหมเนี่ยกู ถ้าแซมมี่เอางี้จริงๆนะกูจะไปเล่น Grow a Garden ละ สาวย้ายด้อมมาเล่นกับมึงก็ยังมาปั่นประสาทกูอีก พี่ครับระวังฆ่ากูไปก็คือ brainrot กันสองตัวแต่ก็ยังดีกว่าไม่มี เฮ้ยนี่ขายที่นี่กูมาบ้านอื่นวะชแวบแล้วก็ย้าย กระสินโอ้ ชิบหายแล้วมันเข้าบ้านกู ล็อกทัน ใครถามก่อนกูไปล่าบ้านแน่ไอทีตัวทีเหรอ ตัวทีเหรอตัวทีเหรอตัวทีเหรอตัวทีเนี่ยตัวที เอามันออกแบบนี้ไปเลย ไม่ก็มันก็ซ่อนตัวอยู่ นี่มันไม่ใช่คลิป rebirth บ้านนี่มันคลิปปกป้องฐานตัวเองมากกว่าเนี่ยออกมาก่อน แม่งเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยดินสอดินสอดินหยางด้วยใครขโมยบ้านกูใครอย่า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 ของกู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 กระดักอู้ ของกู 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 ของกูกูของกูดินสอดินสอเอาของดินสอกูมามึงจนไม่ใช่เหรอ เรียบร้อย ของดีหวานเจี๊ยบเลยดินสอฟรีหนึ่งด้าม1 ล้านโอ้โหหนักเอามาค่ายขอบคุณมาก thank you เจนเดี๋ยวไม่ใช่ thank you แซมมี่ อีบาซิลแมงมุมบราซิลเปิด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  ปิดปิดปิดบ้านไม่ได้เออน้องเออ มึงซื้อเองเป็นไหม ฮะ ฮะไปร้องเด็กรู้จักคำว่ารับเด็กไหม เมื่อไรจะอยากงอโกกันนี่ก็ไปงอเองหนึ่งสองมาขอบคุณมากยินยางด้วยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่สุดเลย thank you แซมมี่ กับดักกับดักไม่เกี่ยว ถึงกูจะเสียงอวาค่าไปถึงกูได้ตัวที่ไงกับอวาค่ามาอย่าไอ้ดินสอเฮียนั่น ขโมยบอมมันดีโง่กันเดี๋ยวมัน โจรนิก <laughs> โจรนิกชื่อเนาะ ปั่นประสาทมาก เฮ้ยบ้านใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเงือปิดบ้านหรอมามันอยู่ในบ้านกูตั้งนานแล้ว ไอตัวอะไรวะไอตัวเจ ตัวเจ ใครปล้นบ้านกูปล้นกลับอ่ะ มันไม่มีบ้านกูกวนตีนนั่นแหละซื้อตัวกูซื้อตามแล้วก็ขายต่อหน้า เพื่อนหายยังไงไหมเนี่ยไอ้ดินสอเฮียยินหยางนี่แน่สุดนะ ดินสอดินหยางกูเนี่ยดินสอจีนรู้จักไหม ดินสอไม่ใช่ดินสอจีนดินสอญี่ปุ่นออกบ้านนะ อุ้ยชิบหายมันจะเอาโคโค่ฟาโต้กู ล็อกบ้านทันเป็นไงให้ตัวเจ ปล้นบ้านบ้างไหม มันไม่มีทางเลยนี่ว่ามันก็โดนปล้นนั่นไปแล้ว ตรงไหนนะดูตัวเฮียแบบตกใจด้วยว่า ไงสตอลักกี้บอกลักกี้บอกของกูลักกี้บอกของกู กูปล้นหมดบ้านอะใครมึงฐานะที่มึงมาปล้นบ้านกูบ่อย โดนปล้นบ้านโดนแกล้งกูโดนแกล้งกับ ลักกี้บอกลักกี้บอก ถึงมันจะเป็นตัว mythic นะแต่กูไม่สนเดี๋ยวได้ปินโนนีโง่โกงกับอู้ เร็วเรียบเอามีคนซื้อกลับจุ๊บ วายวายวายน่าสงสารจริงๆมันหายไปไหนวะมันมาซ่อนตัวอยู่ เฮ้ย หิวข้าวใช่ไหมเนี่ยเอาตัว mythic ไปที่ไม่ใช่ไอ้ lucky block เนี่ยเอาตัวไปกูให้ steal my mythic เอาไป มันหิวไอ้ไดโนเสาร์ มึงหยุดขโมย brainrot god กูดิบ้านกูจะ ชึบเอาไป เออนั่นไงบ้านปลอดภัย อยากมี bird อะมี bird ไม่ได้อะโจรเยอะ มันบ้านมันก็งกอยู่อย่างเงี้ย คุณจะมี bird ยังไงให้มันมีความสุขเรื่องการเซิร์ฟวีอะ แต่ผมบอกเลยนะครับใครมีเซิร์ฟวี โทรผมไม่ได้ดิ คอมเมนต์ในใต้คลิปผมงั้นส่งชื่อมา เดี๋ยวผมจะส่งชื่อให้กลับแล้วก็บอกแล้วผมก็จะ add คุณแล้วเมื่อผมจะมี bird ผมจะเข้าเซิร์ฟคุณ ให้กดนะครับผมอย่ามาขโมยบ้านผม เพราะว่าผมเป็นเด็กใหม่ steal brainrot ที่มีโอดินในรุ่นเมื่อก่อนแต่มันโดนปล้นมาแล้ว โอ้โหชีวิตเนาะรำคาญโจรไอ้นี่มันแค้นแน่นอน วายพวกนี้กูไม่มีเบอร์แต่กูจะมีแต่บ้านกูจะมีแต่ brainrot god สองชั้น ใครมีเซิร์ฟวีนะครับติดต่อผมเลยผมจะตอบแทนด้วย ไอ้เฮียดินสอนี่แหละ ไอ้เฮียดินสอเนี่ยใครอยากเอาติดต่อเลย โจรเข้าบ้านกูแล้ว มันหิวกากสินแมนมันหิวไงมาเนี่ย อยากเล่นมาตั้งหนึ่งชั้นบ้างหรือไหมไป กากสินแมนก็มีการ์ดไม่เอา ลักกี้มีลักกี้ฟรีสองอันวะ บ้านนี้ปล้นหมดเต็มแม็กซ์มาก บ้านหายเลยเมื่อกี้ ฐานแตกครับฐานแตกบ้านใครวะเนี่ยไอดีไอดียังไอดีหนึ่งโดนปล้น ปีปีเป๊ะตัวบ้านพอตกไง มีบ้านใครอะโคตรเท่ แต่ บ้านกากเกินไปดูบ้านก่อนไปดูบ้านก่อนไปดูบ้านก่อน ต้องให้ปกป้องดิสองให้ได้วันที่9ทีนี้4 วิสุดท้าย กูเบื่อมากเลยที่มาปกป้องบ้านตัวเองเนี่ย เพราะว่าบ้านกูมีตั้งเป็นแล้วก็ต้อง3 ตัวกูก็ไม่กูงวย มันเอาอีกแล้วเด็กเวร ซื้อเองมันไหมมันงมบ้านกู ที่สองซื้อเองไปไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิกกูแค้นไอ้นิกไหนบ้านมึงไหนไอ้นิก บ้านมันนิกเนี่ย20 ปีไอ้นิกสักก็มึงก็ตายแล้วไงมันเกิดมาแล้ว มันดินสอกูนะเว้ยไปกันน้ำมันเหมือนน้ำมันน้ำมันน้ำมันอ่ะชื่อปลา คาแมทมามัดว่ามันเป็นคนไทยชัวร์คนสร้างไอ้เนี่ยน่ะ คำหน้ามันบอกว่าปลาคาปลาคานะปลาคานะ ก็มันต้องคำว่าปากกามากดูมันขนาดตัวตูนมันปากกาเลยเนี่ยคนสร้างคนไทยชัวร์ ราคา 18M ถูกจังวะ อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้มันรวยแล้วจะไม่ให้ขายซ้ำ มันจะเป็นระเบิดบ้านกูจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นแต่กูไม่มีเซิร์ฟวีที กูจะแอบมาเล่นตอนตี 2อุ้ย อ๋อฉลาดจังนะ เก่งมากมั้ง ดูมันดูมัน อย่าเข้าบ้านกูไม่ให้เข้ากูไม่ให้เข้ากูไม่ให้เข้ามันหิวข้าวกูไม่ให้เข้า เออไอจินไอตัวเจมันอยู่ไหนหนูหูบ้านงงมาก ทำงานกับดักดาบมันเลย ซักกิ้งพูดเขียนถูกมั้ยนะ มันเก่งเก่งแต่กระดาษไปเถอะ ทำงานกับดักกัน เนี่ยมันวางกับดักไว้ในบ้านเลย ไม่ได้แอบกับกู ดู มันทำเพื่ออะไรอ่ะ ดูมันแค้นมันแค้นมันไม่มีนี้ก็ไปหาซื้อเองอู้ มันดูมึงเล่นไม่เป็นมึงเล่นไม่เป็น กูจะโกการเด้นกันถ้ามึงจะเป็นอย่างนี้ กูจะไปอยู่ทีมแซมมี่แซมมี่ ใส่เอาเซิร์ฟฟรีนี้เลยถ้ามึงไม่เอากูจะไม่เล่นเกมนี้กูจะไปเล่นอีกแบบนึง กูจะไปอยู่กับแจนเดลกูจะไปอยู่กับแจนเต้อยู่กับไบเตอร์ เอ้ยมึงอยู่นี่จากนี่มึงหิวข้าวใช่ไหม ลักกี้มีอะไรผ่านไหมมีสตรอเบอรี่ในเฟนผ่านไม่ได้ซื้อ แต่งานมันข้างไว้บีกูซื้อไม่ได้ มึงออกบ้านกูไปแบบไอ้พวกนี้มีเบอร์ไม่มีความสุขนั้น มึงบ้านแตกบ้านแตกมัน lucky block เออ โจโตเต็มเลยโจเต็มเลย โจเต็มเลยไอ้เจเนี่ยมันน่ารำคาญสุด ตัวเจคือไม่มีอะไรในบ้านเลยมันก็ความขยะเปียกเนี่ย lucky block lucky block โหมาเต็มเลยเฮ้อมาเต็มเลยมาเต็มเลยเฮ้อเออมานี่มานี่ lucky block มานี่ โกฟันตัวเองฟันตัว
Cocofanto Elefanto.
กูรวยแล้วโว้
Cocofanto
ยอย่ามาขโมยของกู
Cocofanto Elefanto.
lucky block กูไม่สน
Lucky Block.
Lucky block กู lucky block กู
Lucky Block.
สงครามเย็นโอ้ ว้าไปเข้าบ้านกูแล้วโจรเต็มเลยโอ้โหเป็นร้อยคน เย้ เละ ก็ขายตัวกากาก่อนแค่นี้รถถังนี่มันเป็นยังไงขายก่อน ขอบคุณมาก โคโกฟันตัวสองตัว lucky block ให้หนึ่งดอก บ้านนี้เปิดขอย้ายตัวก่อน โคโกฟันโตสองตัว แถม diamond ด้วย โชคดีค่ะขอบคุณมาก แซมมี่ เกมทำเดียวบางครั้งแต่โจรมันโคตรดุ ไอพวกสงำจีนหิวข้าวอะไรมากไหม10 นาที ไอตอนนี้เอาไม่ reset ไม่ rebirth เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวฝัดตัวมาสี่ตัว <laughs> ฮ่า ราคาดีกว่าด้วยนะ
Gangster Futera.
5 million กันราคาคือต่างกันมากนี่ติด diamond ลงกับพังกี้มัน5 นาทีนี้ รวยไหมก็ ดูไอเจบันนี่มันหิวข้าวบ้าน โดนปล้นเลยกับดักมันกูเหยียบแม่งกูเหยียบทำไมกับดักบ้าน
Borbaloni Luli Loli.
อุ้ยโดนตกกระเด้งไปแล้ว ความพยายามมันอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันอยู่ที่นั่น ความชิบหายมันอยู่ที่นั่นมากกว่า ดูจะขายตัวนี้ต่อหน้ามึง เดี๋ยวดู มันเล่น มันจะเข้าบ้านกูปุ๊บปิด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 โลกมันเข้ามา ดูมันแค้นมันแค้นอู้ เกือบขาย มันแค้นเลยไหมออกไป กูทำให้กับดักก่อน มึงจะหนีวาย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 ตัวไปไหน ผมขอตัวก็ได้ใช่ไหมที่เป็นราคาไม่ถึงไม่เกิน3 บีสตรอเบอรี่เอเลเฟนก็ดีดูว่ากับคันนึงกักกันไม่เอา อากาศก็ไม่ใช่กูจนมากกว่า มีตัวให้ครับจ้ามึงดูเครื่องครับ ว้าวก็ถังดีราคาถูกไหมไม่เอา ใช้ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย องค์กันนี่กับองค์กันล่าผู้หญิง องค์แค่นี้องค์ครักจะองค์นี่คนละสองตัว จอกเดนิสตัวจอกเดนิสตา สองตัววิหนึ่งตัวก็เอสเปนโซนโอ้โหหมาเป็นชาติไม่เจอโอ้ดิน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 กับแมงมุมบราซิล มันนี้ก็คราฟได้ไหมแต่ว่า ปัญหาคือกูไม่มีสปินโนนิโกเกิร์กับบิงโก้สองตัวขออีกหนึ่งสองตัวนะ ขอ30 วิทันจึงทัน ไม่ตัวอะไรอะ โดฟินิต้ามัน บาเดนิต้าโดฟินิต้า อุ้ยมวยเลยนะโอ้มูลค่า ดูเครื่องค้างก่อนมีอะไรบ้างนะ ใน18 นาทีทันไปนะสปินโนนิโง่กับอาวากุตีนี่บ้านกูเต็มมันนะ ขอโทษนะบอมบอม ขอโทษในสองหนอนนี่ บ้านงกมากงกสุดๆขอโทษทิปปี้เก็บไปก่อน ไม่ขาย ขอโทษนะบอมบอม บ๊ายบาย กูจนบอมบอมบีดีกูซีรีตัวที่ฟังกูมัน งานกูไปแล้ว นี่3 นาทีลักกี้มาทีหนึ่งเถอะ บอกแล้วลักกี้หมดกูปิดคลิปละ กูฝันตัวฟาร์มกู2 ล้านขอบคุณมากขอบคุณมาก51 ล้านที่กูเจอ มันดีจังวะ บ้านเปิดใครเข้ามึงโดนปล้นบ้าน กูยอมห้าวแล้ว มีใครเข้ามาห้ามไหมครับผมจะปล้นให้หมดบ้านเลย ฮึบปิดก่อน กลัวโจร อ๋อแวงกูตี้นี่อานานาซีนี่บอกใครวะ ปล้นไม่ได้หน่วง ปล้นไม่ได้เกมหน่วง ไอ้นี่เป็นต้นไม้คนอื่นไม่ชัวร์ มันเกือบโดนปล้นแล้วนะ อะไรแบบบูตาเกาหลีมันมีเกาหลีบ้านใครมี อะไรเอาหมดอะ แต่ว่าเหมือนบ้านมันกากเลยนะวันนี้ เดี๋ยวมิติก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  พี่เป็นอะไรไอ้สูง 79ครับ 20 วิเอาไปเลย ทำงานประสิทธิภาพแบบ ติดบั๊ก ทำไงน้องปิดบ้าน มาเข้าแล้ว FJ3 ใช่ไหม FJ3 บ้านไหน
Strawberry Flamingetti.
FJ3 FJ3 บ้านโง่ พี่คนดูตอนแรกมันอยู่ในบ้านนะตอนนี้กูไม่สนเรื่องมันงูออกมาจากบ้านกูจะไล่ล่ามัน อุ้ยมันทำไงมันแกล้งเด็กอะ เต็มบ้านเลย ไปไป ปิวไป อ๋อแบบนี้เลย พี่เป็นไร ฮะคนจนเป็นไงไหม อย่าเป็นคงยาวบ๊อบบ๊อบบี้ไม่ได้กูสิ
Bananita Dolfinita.
เฮ้ยเฮ้ยดินสอกูปากกากูปากกากูกูไม่เรียนหนังสือเว้ย FC 3หายเลยนะเมื่อกี้ไม่เข้ามาถึงไม่เข้ามาช้าเกินขอโทษด้วย มันมาบอมมินี่มา บอมมินี่มา เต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 ซาหัว
Tete Saur.
โอ้ my god massive โจร ปิด โจรเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยล็อกกันโจรเต็มเลยโจรเต็มเลยเต็มเลยเป็นร้อยคน เตเตกูไปแล้วโน โจรเยอะมากเยอะจน น่ารำคาญ นี่ลังคีบ็อกอยู่อุ้ย ใหญ่ไปแล้ว อันนี้มันคงสปอนมีสปอนเรื่องอินเฟนมาชัวร์ ลักกี้บ็อกพร้อมสองอันนึงสปินโนนี่ก็ขอดีๆก็ที่ไม่ตัวกากติดไดมอนด์ฟรี โอเคสปินโนนี่โง่จริงด้วย ลักกี้เป็นไงอะมีอะไรเป็นดีบ้างไหม มันทำอะไรไม่มันขโมยครัวกัน ดูขโมยบ้านบ้าง ปิดปิดปุเต้ตู้ที่โคตรแรง บ้านเกือบหายเมื่อกี้กูสปินโนนี่ก็ทองคำ ที่ทองคำดีไดมอนด์ เจอบิโอตู้ คือสำคัญคือเอาบังกุตีนี่ มันจะแฝงตัวอยู่นี่ไม่สั้นนะให้ FJ3 นี่มึงหิวข้าวนะ วิบ้านเปิดตู้ล็อกทัน โจรมากโคตรโจรอ่ะอือหืออู้ my god อู้ my โหเฮ้อเออปิว โหมันไม่ยอมออกบ้านนะวันนี้ไอ FJ3 นี่ไม่ยอมออกบ้านนะแล้วก็ไอคิงอะไรเนี่ยคิงโอเยอร์อะไรเนี่ย บ้านอยู่ไหน บ้านไอคิงโยเออร์12 วิโดนปล้นแน่ โดนปล้นบ้านรัวๆ ตุงตุงซาหัวตาตาตาซาหัวซัมเบอร์โกโกโกเมโลคาบิบังเลยขอยังกระดักกัน ทำลายกันล้าง เตะเตะ ป้องกันตัวเองได้เว้ยอุ๊ย ปล่อยกูไปดิ10 วิสุดท้ายมันดัก lucky block กูเนี่ยหายอีกไหม โอ้โหโจรเยอะจะหาเยอะจะน่ารำคาญอ่ะเอาไปปุ๊บปุ๊บยิงยิงยิงไปเออ ปุ๊บล็อกฐาน ตั้งแน่ ไปเลยจะมาทำลายบางล้างบ้านมันก็ไปถึงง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 
Leru leru leru.
ทำลายมันเลย พวกหิวโซ ในเรื่องในฟิล์มขายต่อหน้า มาก่อย ก็มาพาตัวอยู่ตรงนี้ไม่ได้แห้งหรือก็30 วิสุดท้าย โอ้บ้านมันล็อกแล้ว บ้านซิงโซเยอร์โอ้บ้านไอ้บ้านนี่จน มันถือจนนะมันถืออยู่ พาตัวอยู่กับเรา กวนไปเอาแบบว่า ก็จบกันแล้วนะครับกับคลิปครึ่งชั่วโมงนี้ก็ขอให้ใครก็ได้ที่มีเซิร์ฟวี <coughs> มาครับเซิร์ฟวีผมครับ ดังนั้นผมจะไม่อยู่แซมมี่จะไปอยู่กับเจนเดลคนเลยมึงก็ไปอยู่กับมันสิวะ โอเคถ้ามึงไม่ให้เซิร์ฟกูก็ปิดคลิปบายเลยแล้วไอ้คุ น้องลืมกดไม่โดน